วันนี้นะ เข้าช่วง ระมัดระวังกันนะรักษาดูแลสุขภาพ นะกำลัง เป็นโรคที่นะทุกคน ต้องรักษาตัวเองป้องกันนะ ในการที่เรา นะอยู่ให้ได้กับสังคมปัจจุบัน นะบางครั้ง นะมันมีโรคร้ายนะแล้วก็ ทำให้เรานะ ขาด นะอิสรภาพในการใช้ชีวิตไป นะเมื่อก่อนไปไหนมาไหนก็ได้ นะวันช่วงนี้ก็ มันไปไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน นะเพราะเป็นช่วงป้องกัน ไม่ให้ นะเป็นความเสี่ยงนะในติดโรคนะไข้หวัดรุ่นใหม่กำลังมานะในการที่เรา นะได้ อยู่เจริญภาวนานะ ให้เกิดสติให้เกิดเป็นข้อคิด นะ ในการใช้ชีวิตหลักธรรม นะรู้ได้ทุกคน นะการใช้ชีวิตให้มีความสุขให้ปลอดภัยไม่ให้เป็นทุกข์ หลักธรรมก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเรา นะไม่ใช่ เป็นเรื่องไกลตัว นะ เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เรามีความสุขและก็ให้ปลอดภัย ไม่ประมาทกับชีวิตนะ ต้องรู้จัก ตัวรู้จักตนรู้จักนิสัยรู้จักใจคอ อันไหนที่มันไม่ดี เราก็ลดละลงไปบ้างนะอย่าเก็บมันไว้ ถ้าเก็บไว้แล้วมันไม่ทำให้เรามีความสุข ก็ไม่ควรเก็บนะมันทำให้เรา ไม่เจริญขึ้น นะไม่ดูดีขึ้นนะไม่มีความสุขขึ้น นะก็ไม่ควรเก็บไว้นะทิ้งมันไปเสีย นะเพราะความสุข เราต้องทำกันเอาเองนะ ไม่มีใครมาช่วยเราได้ ถ้าเราไม่รู้จัก แก้ไข นะพิจารณา มันก็ เราก็จะแก้ไม่ได้นะ เราก็จะเปลี่ยน ไปหาความสุขไม่ได้ นะความสุขทางโลก ตามความสุขตามกิเลสที่มันได้สนุก แต่มันเป็นทุกข์ภายหลัง แต่ถ้าความสุขแบบคน คิดพิจารณา ไม่ตามใจอารมณ์และกิเลส ตอนแรกมันอาจจะไม่ค่อยสุข นะมันต้องอดทน ไม่ทำตามอารมณ์แต่มันจะไปสุข ไปข้างหน้านะ วันข้างหน้าจะมีแต่ความสุขขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ต้องใช้ความคิด ให้มัน ไปวันข้างหน้าให้ได้ ว่าข้างหน้าเราจะมีความสุขหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับวันนี้ที่เรากำลังทำ เรากำลังตามใจตามกิเลสตามอารมณ์ ของเราอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายังทำอยู่ นะมันอาจจะเป็นความทุกข์วันข้างหน้า เมื่อเราพิจารณา อดีตที่ผ่านมานะเราไม่เคยได้ตั้งสติพิจารณา มันส่งผลมาวันนี้ ให้เราดูตัวเองว่าเราสุขหรือยัง สุขภายนอกกายนะอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารที่อยู่ อาศัย สุขภายในใจ ที่ไม่มีความทุกข์ เพราะขึ้นอยู่กับผลของการกระทำของเราตั้งแต่อดีต ที่ผ่านมาส่งมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบันวันนี้ มันสิ่งที่เราทำมันก็จะส่งผลให้เราวันอนาคตข้างหน้า วันนี้เวลานี้เราก็ควรเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตั้งจิตตั้งใจ พิจารณา จะทำวันข้างหน้าให้เรามีความสุขด้วย วันนี้อาจจะไม่สุข ต้องฝืนต้องอดต้องทน ที่เคยเป็นไปตามอารมณ์ตามกิเลส ตาม สังคมที่มันพาไปในสิ่งที่ ดูแล้วไม่ดีเราก็ต้องอดทน ถ้าเราอดทนได้ เราจะเลือกทำ วันนี้ให้ดีวันข้างหน้าก็จะเป็นผลแห่งความสุขตลอดไป ทั้งภายนอกและภายในจิตใจ ที่พิจารณาเห็นใจความคิด นะให้มันละเอียดรอบคอบลงแม้กระทั่งไม่มีใครรู้ใครเห็น ถ้ามันไม่ดีเป็นบาปเป็นกรรมเป็นสิ่งที่คิดแล้วไม่ดีถ้าทำออกไปก็ยิ่งไม่ดีใหญ่ เราก็หยุดเสีย นะ ในขั้นตอนของความคิดแล้วก็ไม่ลงมือทำ นะเมื่อพิจารณาให้ดี นะชีวิตของเรา นะวันข้างหน้าก็จะมีความสุข เป็นของทุกคนผู้ประพฤติปฏิบัติตน ปฏิบัติตัวและปฏิบัติจิต ให้มันมีความสุขและความเบา บางครั้งจิตใจของเรา มันร้าย มันไม่ยอมใคร มันร้ายมาก นะบางคนอายุเยอะแล้วก็ยังร้าย มันไม่เคยยอมความจริง นะ ตั้งแต่อายุน้อยจนถึงอายุเยอะถ้าเราได้พิจารณา ว่าจิตใจของเราเนี่ย มันดื้อ มันร้าย จะแก้ไขมันได้หรือเปล่า สละ ความร้ายกาจความ เป็นความดื้อของจิตนี้ได้หรือเปล่า มันดื้อจน พูดยังไง มันก็ไม่ทำ ทั้งบางครั้งเราก็พิจารณาอยู่ เราจะทำอย่างไรนะ ให้มันเบาลง ให้จิตเบาลง ให้ยอม สิ่งที่ยอมนี้เพื่อ สิ่งที่มันดีขึ้นนะ ยอมให้มันดีขึ้นให้มันเบาขึ้น ให้มันเปลี่ยน จิตเปลี่ยนใจขึ้น จึงยอม ยอมแล้วมันได้ดี ยอมแล้วมันมีความสุข ตั้งใจทั้งกายก็ยอม แต่ถ้ายอมแล้วมันเป็นทุกข์ ยอมแล้วมันทำให้เรา ลำบากขึ้น นะ ภายภาคหน้าก็ลำบากไปข้างหน้า เขาก็ต้องยึดมั่นสิ่งเดิมให้ได้ นะสิ่งที่ทำความดีอยู่ ความถูกต้องไม่ไปทำร้ายผู้อื่น ให้เขาต้องเสียหายด้วยวาจา ไปทำร้ายด้วยกายนะหรือใจ นะคิดไม่ดี เขาไม่ทำ นะ เพื่อให้เราได้ มองเห็นทางข้างหน้าที่สว่างไสว ทั้งภายนอกและภายในใจ นะในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือการพิจารณาชีวิตของเราเอง นะธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย ธรรมะมันอยู่กับเราทุกวัน ในการใช้ชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหน นะการใช้ชีวิตนี่ก็คือธรรมะ ใช้ชีวิตอย่างไรให้มันเกิดเป็นธรรมและมีความสุข ไม่ไปทำร้ายคนอื่น ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายตัวเองในที่นี้หมายถึง ทำอะไรก็ มันเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจนี่คือการทำร้ายตัวเอง นะ ตามอารมณ์ พอเรารู้ว่าเราตามอารมณ์ไปวันข้างหน้านะ มันไม่มีความสุข เราก็เห็นได้ นั่นคือการทำร้ายตัวเอง โดยอารมณ์ของเราเอง นะโดยไม่พิจารณาให้ดีให้รอบคอบ ในวันข้างหน้าเราก็จะมีความลำบากยากเข็น ไปเรื่อยๆ นะนั่นคือการทำร้ายตัวเราเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มันมารู้สึกตัวอีกทีมันลำบาก เมื่อลำบากแล้วกว่าจะตั้งตัวได้ใหม่ กว่าจะเริ่มขึ้นมาใหม่ได้ มันก็ต้องใช้เวลา ถ้าใครที่ยังไม่ลำบาก ก็ให้มีสติขึ้นเยอะๆนะอย่าให้มันลำบาก ถ้าใครที่ลำบาก ทุกข์อยู่ก็พิจารณาแล้วก็เปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนใจ เป็นคนอ่อน อ่อนจิตอ่อนใจลงมานะ ให้จิตใจมันเย็นลงชุ่มเย็นอ่อนจิตอ่อนใจ เพื่อให้เราไปสู่ความสุข นะวันนี้ก็พอเป็นแนวคิด นะเพื่อให้เรา มาพิจารณาตัวเรา นะลงไปลึกๆนะลงไปถึงอารมณ์ชั่ววูบ นะเป็นเตือนสติกัน นะ จึงจะยุคไหนสมัยไหนนะ แม้แต่ยุคปัจจุบันนะยิ่งมีโรคร้าย ถ้าไม่มีสติแล้วนะ ไปกันใหญ่ ตั้งสติให้ดี ตั้งหลักให้ดี มีทางออกมีทางแก้ไม่ประมาทชีวิต นะถึงมันจะ หาเงินลำบาก แต่เราก็ต้องอยู่รอดให้ได้นะ อย่าไปโทษอย่าไปว่ากัน นะอย่าไปทะเลาะกัน ตั้งจิตตั้งใจตัวเองให้มั่นให้ดีพิจารณา ชีวิตให้มัน อยู่ได้อย่าไป ขาดสติเดี๋ยวมันจะเป็นการทำร้ายทำลาย นะเป็นเรื่องปัญหาเกิดขึ้นมากมาย นะเดี๋ยวเราก็จะพักเสียง นะก่อนที่จะได้แผ่เมตตา